เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
เก้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ทั่วโลกนะคะป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่ม สองแสนเจ็ดหมื่น รายค่ะรวม สิบห้าล้านสามแสน รายสหรัฐป่วยพุ่งอีก เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน รายบราซิลและอินเดียยังคงหนักอยู่ เว็บไซต์ Worldometer นะคะรายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยพบมีผู้ป่วยติดเชื้อทั่วโลกนะคะกว่า สองร้อยสิบห้า ประเทศรวมกว่า สิบห้าล้านสามแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบสาม รายเพิ่มขึ้น สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบห้า รายเสียชีวิตรวม หกแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบแปด รายเสียชีวิตเพิ่ม เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ด รายค่ะรักษาหายแล้ว เก้าล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด รายส่วนประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุด ห้า อันดับนะคะได้แก่อันดับที่หนึ่งค่ะสหรัฐอเมริกาค่ะติดเชื้อ สี่ล้านเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสี่ รายเพิ่มขึ้น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบห้า รายเสียชีวิต หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบหก รายเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด รายรักษาหาย หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบเก้า รายค่ะอันดับสองบราซิลนะคะติดเชื้อ สองล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายเพิ่มขึ้น หกหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบเก้า รายเสียชีวิต แปดหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบ รายเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม รายรักษาหาย หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง รายอันดับสามอินเดียติดเชื้อ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ รายเพิ่มขึ้น สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า รายเสียชีวิต สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบ รายเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ รายค่ะรักษาหาย เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบหก รายอันดับสี่รัสเซียนะคะติดเชื้อ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ รายค่ะเพิ่มขึ้น ห้าพันแปดร้อยหกสิบสอง รายเสียชีวิต หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า รายเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบห้า รายรักษาหาย ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าสิบสาม รายและอันดับห้านะคะแอฟริกาใต้ค่ะติดเชื้อ สามแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบแปด รายเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รายเสียชีวิต ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบ รายเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง รายรักษาหายแล้ว สองหมื่นสอง ขออภัยค่ะรักษาหายแล้วนะคะ สองแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า รายค่ะ ขณะที่ประเทศไทยอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสามนะคะมีผู้ติดเชื้อ สามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด รายเพิ่มขึ้น หก รายเสียชีวิตคงที่ ห้าสิบแปด รายรักษาหายแล้ว สามพันหนึ่งร้อยห้า รายค่ะเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก เก้าสิบแปด รายค่ะ สาธารณสุขจังหวัดระยองนะคะตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ชาวระยอง เจ็ดพัน รายผลเป็นลบค่ะ นายเริงชัยสุขศิลารองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองเปิดเผยสำนักข่าว INN นะคะถึงการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หลังเหตุการณ์ทหารอียิปต์ค่ะว่ามีประชาชนในพื้นที่จังหวัดระยองที่คิดว่าตนเองมีความเสี่ยงมารับการตรวจหาเชื้อรวมทั้งสิ้นเกือบ เจ็ดพัน รายแล้วทั้งหมดผลเป็นลบค่ะและประชาชนเริ่มคลายความกังวลออกมาจับจ่ายใช้สอยโรงเรียนต่างๆก็เปิดเรียนกันหมดแล้วค่ะใช้ชีวิตอย่างปกติตามมาตรฐาน New Normal แต่เท่าที่สังเกตนะคะพบว่าคนส่วนใหญ่มีความระมัดระวังตัวมากขึ้นและเคร่งครัดในเรื่องการสวมหน้ากากอนามัยและการเว้นระยะห่างเพิ่มขึ้นกว่าช่วงที่ยังไม่เกิดเหตุการณ์อียิปต์ค่ะ ส่วนการที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบคจะมีการคลายล็อกเฟส หก ที่ผ่อนคลายมาตรการเพื่อเปิดให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศนั้นโดยให้มีการกำหนดแนวทางปฏิบัติต่างๆเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทางสาธารณสุขจังหวัดระยองได้เตรียมพร้อมปฏิบัติตามข้อสั่งการของทางสบคอย่างเข้มข้นแล้วค่ะ ปิดท้ายที่ตำรวจนครบาลนะคะรวบณเดชน์คนขับรถตู้ฉุดสาวจากสวนลุมชนแฟนหนุ่มที่กระโดดช่วยชีวิตอย่างปฏิเสธข้อหาฆ่าผู้อื่นค่ะ พลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงการจับกุมนายณเดชน์สิทธิมโนมัยอายุ สี่สิบสี่ ปีผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฉุดหญิงสาวจากสวนลุมพินีแล้วแฟนหนุ่มเข้าช่วยเหลือจนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะโดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหามีเพียงข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาที่ยังคงแบ่งรับแบ่งสู้นายณเดชน์นะคะอ้างว่าผู้เสียชีวิตไปเจอภรรยาอยู่กับผู้ต้องหาบนรถตู้ค่ะซึ่งผู้ต้องหาไม่ยอมให้หญิงสาวลงจากรถก่อนจะขับรถตู้หนีทางผู้ตายจึงกระโดดเข้าไปขวางค่ะจนเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นยืนยันว่าขับรถสะบัดหวังให้ผู้ตายหลุดจากรถไม่ได้ตั้งใจให้เสียชีวิตค่ะส่วนรถที่ใช้ก่อเหตุเป็นรถของนายจ้างนะคะซึ่งทำธุรกิจรองเท้าย่านสมุทรสาครผู้ต้องหาเป็นพลขับแล้วก็นายจ้างไม่ทราบเรื่องซึ่งเจ้าหน้าที่สืบสวนจนพบรถจอดทิ้งอยู่ในบ้านย่านจอมทองนะคะจึงแจ้งเจ้าของรถเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวและพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะก็คือขออภัยค่ะพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะก็คือกรรไกรนะคะทั้งนี้มีรายงานว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การว่าตนเองขับรถสะบัดไปมาโดยมีเจตนาต้องการสะบัดให้หลุดส่วนหญิงสาวที่อยู่ในรถก็ถูกพันธนาการขณะคนร้ายหลบหนีเห็นสามีกระโดดมาหน้ารถจึงพยายามช่วยด้วยการกัดหูจกตาแล้วก็ผลักเกียร์ค่ะอย่างไรก็ตามผู้ต้องหาเป็นพลขับให้กับเจ้าของรถมานานหกปีทำให้ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจมีกุญแจเข้าออกบ้านแล้วก็มีกุญแจรถหลังเกิดเหตุเจ้าของรถยังไม่ทราบว่านายณเดชน์นำรถไปใช้กระทั่งชุดสืบสวนไล่กล้องวงจรปิดพบว่ารถจอดอยู่ที่บ้านจึงประสานให้นำรถมามอบให้ที่จังหวัดสมุทรสาครและให้และมีการมอบให้ตำรวจใช้สืบสวนในเรื่องของคดีต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว เก้านาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.